สวัสดีค่ะ ฉลองความปังลิซ่าอัปเดต IG ทะลุ 56 ล้านคน ก่อนอื่นแอดก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Lisa BLACKPINK ด้วยนะคะ กับความนิยมที่ยังคงพุ่งทะยานสร้างสถิติบนแพลตฟอร์ม Instagram อย่างต่อเนื่อง สามารถมียอดผู้ติดตามผ่าน 56 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย ยังคงยืนหนึ่งของผู้ติดตามสูงสุดประเทศไทยและเกาหลี อันดับ 6 ของเอเชีย โดยมีค่าเฉลี่ยผู้ติดตามมากถึง 50,000 กว่าคนต่อวันเลยทีเดียว สำหรับความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของน้องลิซ่า ก่อนหน้านี้ได้โพสต์อัปเดตภาพจากงานนิทรรศการบุลการีที่โซล พร้อมคลิปอวดเสน่ห์ไปกับแฟชั่นเครื่องประดับสุดหรูหรา เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจบอกรักกันเยอะๆด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าหลังจากความปังของน้อง แฟนๆก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ที่ 2 ของเอเชียอยู่ไม่ไกลละ แซงในปีนี้แน่นอน 60 ล้านภายในปีนี้น่าจะได้รอรุ้น สุดยอดจริงๆ ยอดผู้ติดตามพุ่งแรงมากจริงๆ ไม่แผ่วเลย นี่ถ้า Amazing Solo มาเดือนหน้าเราว่าเกิน 60 ล้านได้แน่ๆ สบายๆ ยินดีด้วยจ้า ลูกจ๋า ปังๆ เจริญเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะ ลิซ่ามาแวว ไม่ใช่หนงชาชาชา แต่เป็นลิซ่า ฮ่าฮ่าฮ่าอันดับที่ 2 ของเอเชียมาแน่นอน ไม่ไกลไม่ไกลหลังออกลิซ่า Amazing Solo คาดต้นปีหน้ามาแน่นอน ถ้าโซโล่มาแล้วเพลงช่วยต่อยอดน้องไปได้อีก ยอดฟอลน่าจะพุ่งได้อีกเยอะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ